ลุงนักปราชญ์ครับ ผมกำลังงง มีคนพูดกันมากว่าภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง บ้างก็ว่าอากาศเปลี่ยนแปลง มันคืออะไรครับ
มาจะอธิบายให้ฟัง
ก่อนที่จะเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ต้องรู้ความหมายของอากาศ และภูมิอากาศก่อน อากาศ คือลักษณะอากาศรอบๆตัวเราที่เกิดขึ้น ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ส่วนภูมิอากาศหมายถึง ค่าเฉลี่ยของอากาศที่ได้จากการตรวจวัดเป็นเวลานานมากกว่า สามสิบ ปี สำหรับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศโดยเฉลี่ย ในพื้นที่หนึ่งในช่วงเวลายาวนาน สาเหตุการเกิดเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เช่นการเปลี่ยนแปลงแนวโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ การเอียงของแกนโลกจากเส้นตั้งฉากกับแนวระนาบการหมุนของโลกรอบดวงอาทิตย์ หรือเกิดจากการแกว่งไปมาของแกนโลก ขณะหมุนรอบตัวเอง เป็นต้น ซึ่งสาเหตุดังกล่าวนานนับหมื่นนับแสนปี ถึงจะส่งผลให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง แต่สาเหตุใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์เห็นพ้องกันคือ กิจกรรมของมนุษย์จะส่งผลให้ภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น คือการเพิ่มขึ้นของปริมาณก๊าซเรือนกระจก เช่น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง โรงงานอุตสาหกรรม และการตัดไม้ทำลายป่า ก๊าซมีเทน จากการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตในพื้นที่ที่มีน้ำขัง ก๊าซไนตรัสออกไซด์ จากการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนในการเกษตร